จั่งว่าอย่าประมาทเมาว่าเจ้าของบ่ทันเฒ่า บ่ทันแก่ เพราะความตายไม่แน่ แต่ที่แน่ๆ คือต้องตายนี่นะ ความตายนี่ไม่แน่ ไม่เลือกหนุ่มหรือแก่เด้ แต่ที่แน่ๆ ต้องตายนี่ จั่งว่าพวกเฮาหมู่ภิกษุสามเณรทั้งหลายที่มาบวชนี่ ที่เฮาสังวัธยายธรรม หมายถึงระลึกนึกถึงคำสอนพุทธเจ้าเด้ สังวัธยาย สาธยายธรรม ภาษาเฮาเอิ้นซุมื้อนี้ว่าสวดมนต์ทำวัตรก็ว่าไป ว่าสวดมนต์ก็ว่าไป แม้ในครั้งพุทธกาล ในอดีตนิทานธรรมบทเพิ่นก็จดจารึกไว้อยู่ <coughs> พระอนุรุทธะ ประมาณตี 3 หรือตี 4 เพิ่นลุกขึ้นมา เรียกว่าเพิ่นสังวัธยาย ทบทวนคำสอนพุทธเจ้า เกี่ยวกับความอัปปมาทธรรมนั่นแหละ บุคคลยังประมาทต่อความจริง บ่ได้เห็นความจริง ความจริงคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นเท่าไหร่ แตกดับสูญสลายตายเท่านั้นนี่แหม อัปปมาทธรรม ธรรมคือความจริง ยังมีความประมาทอยู่มากนะ เพิ่นก็นึกถึงคำสอนพุทธเจ้าเด้ นึกถึงไป นึกถึงไป พวกเฮาสิเอิ้นว่าสวดมนต์ก็ว่า นึกถึงไป เปรตตนหนึ่ง ยักษินี เป็นเปรตชนิดหนึ่ง ตัวนี้ อุ้มเอาลูกใส่ทั้งข้างแอว เที่ยวหากินมูตรกินคูถ หากินขี้ กินขี้มูก กินน้ำลาย กินของเน่าและของเสีย อยู่ข้างวัดนั่นแหละ เฟียอยู่ไปในระหว่างเชตวันนั่นแหละ ข้างไป เป็นหยังคือหากินหม่องจั่งซั้นได้ เพราะอยู่ในระหว่างท่ามกลางบุคคลผู้มีบุญกุศลมาก อยู่ในระหว่างใกล้ชิดบุคคลผู้มีความสงบเย็น ถ้าไปหม่องอื่นฮ้อนไหม้เด้ ไปหม่องอื่นสิไปฮ้อนไปไหม้ หากินยาก เมื่อเปรตอสุรกายทั้งหลายเจอกัน ทำลายซึ่งกันและกัน เห็นกันเป็นอาหารเด้ พวกนี้ ความเห็นแก่ตัว เห็นกันเป็นอาหาร ตีทุบทำลายแล้วกินกัน อันนี้อุ้มลูก อยากว่า เอาลูกใส่บ่า ใส่แอวนี่ อุ้ม แล้วก็หากินขี้ กินขี้มูก กินน้ำลาย กินกระเทอะ และของเน่าของเสียต่างๆ หาไป พอดีหูไปได้ยินเสียงสังวัธยายของพระอนุรุทธะนั่นแหละ เพิ่นกำลังระลึกนึกถึงคำสอนพระเจ้าเกี่ยวกับว่าอัปปมาทธรรมนั่นแหละ บุคคลผู้ตายจากความเป็นจริง ยังเป็นผู้มีความประมาทอยู่ ยังเป็น เข้าใจว่าตัวเองนั่นน่ะ ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว บ่ได้เห็นความจริงว่าชีวิตน่ะต้องมีความพลัดพรากเป็นธรรมดา ต้องมีความตายเป็นธรรมดา แต่ว่าบ่ได้หาสิ่งที่เป็นบุญกุศลใส่ตนเอง สังวัทยายไปเรื่อยเรื่อย นางก็ นางเปรตนั่นน่ะล่ะ <coughs> อุ้มลูกล็อกจ๊อก เข้าใจลึกซึ้งในธรรมเด้บาดนี้ ตอนที่เข้าใจลึกซึ้งในธรรม ฮู้จักบ่ อายุย่นนี่ มันแปลกอยู่เด้นี่ อายุย่นตามธรรมดา สมมุติว่าอีก 100 ปี อีก 100 ปีนี่ มนุษย์จั่งซี้ เปรตตัวนี้จั่งสิสิ้นอายุของเปรต คือตายไป แต่ว่าในนั้น หดสั้นลงเข้ามาเหลือเพียงอายุแค่ 7 วัน 7 วันมนุษย์ เห็นบ่ล่ะ กำลังลึกซึ้งอินเข้าไปในธรรม เห็นตามความเป็นจริง เป็นจริงแบบใด เป็นจริงเพราะว่าเจ้าของตอนมีชีวิตอยู่แหม ขี้ลักมักได้ พอลักเอาของไผก็ลัก พอกล่าวตู่เอาก็กล่าวตู่เอา ใส่ร้ายเอา เอา เห็นแก่ได้แก่กินเฉพาะเจ้าของเอง ย้านแต่บ่มี เห็นแก่ตัว เบียดเบียนบุคคลผู้อื่น เวลาเห็นคนอื่นทุกข์ยากก็ถ่มน้ำลาย ขี้มูกน้ำลายใส่เขา ดูถูกเขา ขากเสลดใส่เขา บอกเขาไล่เขาไปกินขี้ เห็นบ่ล่ะ ว่าตัวเองเป็นมานี่แหละ เห็นบ่นี่ ทุกอย่างคืนมาหาตนเบิด เพราะว่ามันออกจากความรู้สึกของตน คือใจตัวนั้น ตายมาแล้วมาเป็นเปรตนี่ แล้วก็มีลูกน้อยพ่วงพร้อมเด้ แหละ <coughs> ลูกนั่นบ่แม่นตายมานำกันดอก แต่ว่ามันเป็นกรรม จักบ่ จะสิเอิ้นว่ากรรมนิมิตเกิดขึ้นตัวนี้ว่าให้มีลูกน้อย ให้ขัด ให้ขวาง ให้ยาก ให้ยุ่ง จักว่าล่ะ บ่แม่นไปนำ บ่แม่นจิตวิญญาณกับจิตวิญญาณนี่สิมานำกันดอก แต่ว่ามันเป็นกรรม ที่ไปเคยดูถูก ที่ไปเคยใส่ร้าย หรือไล่คนสมัยตะกี้ ขอทาน อุ้มลูกมาขอทาน ไล่เขาหนี แล้วก็ดูถูกเขา บอกให้ไปกินขี้ ว่าซั่นก็กินขี้กระเทอะน้ำลายกูนี่ เอา ขากตุ้ยใส่เขาจังซี่นะ เห็นบ่ล่ะ อุ้มลูกน้อย คนขอทาน แต่ตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่ เพิ่นก็พอมีกินอยู่จักหน้อยนั่นแหละ บ่ทันแม่นเศรษฐีดอก พอมีกิน นี่แหละ กรรมตัวนี้ย้อนขึ้นมาหาตัวเอง นั่นแหละ จั่งบอกว่า เห็นตามความเป็นจริงได้ จากอายุสิ 100 ปี 100 ปีเปรต จักบ่ หดสั้นมาในขณะนั้นมันย่นระยะเข้ามาเบิ่ง อายุก็เลยเหลือแค่ 7 วันมนุษย์ ฟังธรรมลึกซึ้ง ลูกที่อยู่ข้างๆ บอกว่า กล่าวว่า หิว แสบท้อง มายืนหยังอยู่นี่ นี่ มันมีเครื่องขวางพร้อมเนี่ยมัน หิวแสบท้อง มายืนหยังอยู่นี่ หิวข้าวแล้วแม่ หิวข้าวแล้ว หิวแล้ว หิวอาหารแล้ว ครั้งที่หนึ่งก็บ่ยิน ครั้งที่สองก็บ่ยิน ครั้งที่สามก็เลยเอามือหยุมหรือกัด กัดไหล่แม่ ให้แม่สะดุ้งขึ้นมาปึ๊บ นี่ มันมีตัวขวางอยู่เด้ ก็กรรมตนเองนั่นแหละ ตัวขวางก็ดี ตัวผีน้อยๆ ตัวอันอุ้มลูกน้อยอยู่ข้างๆ แอวนี่ ก็บ่แม่นว่าเป็นตัวจิตวิญญาณอีกตัวหนึ่งมาอุ้มใส่กันเด้ บ่เป็นตัวสัตว์แบบนั้น แต่ว่าเป็นตัวกรรม เข้าใจบ่ แล้วกัดสะดุ้งขึ้นมาปึ๊บ นั่นแหละ <coughs> แต่ว่าเมื่อจิตมันตั้งมั่นในการฟังธรรมดีแล้ว ก็เลยด่าลูก อย่าเอ็ดไป อื้ออึงไป แม่กำลังฟังธรรม เห็นบ่ แม่กำลังฟังธรรม พระคุณเจ้ากำลังสาธยายธรรม นั่นแหละ หลังจากนั้นไป 7 มื้อมนุษย์ บัดนี้มันก็คราวเดียวเขาก็ว่าไป ด้วยความระลึกนึกถึงบทสังวัธยายของพระอนุรุทธะ เข้าไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้